มาเรื่องแล้วครับ จับโป๊ะครั้งมโหฬารที่จะกระชากหน้ากากเพื่อนบ้านจอมสร้างภาพให้โลกได้เห็น ล่าสุดมีการปล่อยคลิปกล่าวหาว่าไทยยิงถล่มปราสาทพังยับเยิน หวังเรียกคะแนนสงสารจากชาวโลก แต่ข้อมูลเจาะลึกพบว่า นี่มันคือสงครามคอนเทนต์ชัดๆ ที่แท้เป็นการจัดฉากเอาไม้ผุๆมาวางแล้วถ่ายรูป ร้องห่มร้องไห้เหมือนละครหลังข่าว แต่ที่พีคกว่านั้นคือ เหตุการณ์ระทึกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ทหารกัมพูชาเดินยิ้มร่าเข้ามาขอเจรจา แต่ในมือซ่อนระเบิดลูกเกลี้ยงไว้เตรียมพลีชีพ งานนี้เจอทหารพรานไทยของจริงตอกกลับจนหน้าหงาย เบื้องลึกเป็นยังไง แล้วทำไมผมถึงบอกว่าเขากำลังทุบหม้อข้าวตัวเอง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสเมนไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมขอวางโฉนดที่ดินชั่วคราว มาคุยเรื่องอสังหาริมทรัพย์มรดกโลก ที่กำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองแบบหน้าไม่อายครับ พี่น้องครับ ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนมันไม่ใช่แค่การยิงกันเปรี้ยงปร้างแล้วนะครับ แต่มันคือสงครามลูกผสมที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมา ฝ่ายกัมพูชารู้ตัวดีครับ ว่ารบกันจริง ๆ สู้แสนยานุภาพกองทัพไทยไม่ได้ เลยหันมาใช้ยุทธการเหยื่อแทน พยายามสร้างภาพว่าตัวเองถูกรังแก ไทยเป็นยักษ์มารทำลายโบราณสถาน แต่ความจริงคืออะไรครับ ความจริงคือเศรษฐกิจในบ้านเขาพังพินาศ ธนาคารล้มระเนระนาด ประชาชนไม่มีข้าวกิน รัฐบาลฮุนเซนเลยต้องสร้างศัตรูภายนอกขึ้นมา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ยอมลงทุนจัดฉากพังปราสาทตัวเอง เพื่อให้คนลืมเรื่องท้องหิว แต่วันนี้ไทยเราไม่หลงกลครับ เรามีข้อมูลที่จะแฉให้หมดเปลือก มาเริ่มที่เหตุการณ์เดือดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมกันก่อนครับ ภาพที่สื่อกัมพูชาพยายามนำเสนอ คือภาพทหารเดินยิ้มแย้มเข้ามาพูดคุยฉันมิตร บอกว่าโอ้เพื่อนบ้านกัน คุยกันดีๆนะครับพี่น้อง แต่กล้องความละเอียดสูงของทหารพรานไทยจับภาพได้ชัดเจนครับ มือข้างหนึ่งที่ไพลหลังอยู่ หรือกำไว้แน่นในกระเป๋าเสื้อนั่นน่ะ มันไม่ได้กำดอกไม้นะครับ แต่มันกำระเบิดสังหารไว้แน่น นิ้วเกี่ยวสลักเตรียมดึงตลอดเวลา นี่ไม่ใช่การเจรจาทางการทูตครับ แต่มันคือการข่มขู่ คือการบอกในๆว่า ถ้าคุยไม่รู้เรื่องกูบึ้มแน่ จิตใจต้องอำมหิตขนาดไหนครับ ถึงหน้ายิ้มแต่ตีนเหยียบกับดักแบบนี้ นี่คือความโสโครกของทหารฮุนเซน ที่ไม่กล้ารบซึ่งหน้าแบบลูกผู้ชาย แต่ใช้วิธีสกปรกแบบโจรครับ วิเคราะห์ลึกลงไปในจิตใจของคนถือระเบิดครับ การที่เดินกำระเบิดถอดสลักเข้ามา มันคือยุทธวิธี Dead Man Switch หรือสวิตช์คนตายครับ คือกะว่าถ้าทหารไทยยิงสวนตูมเดียว ระเบิดในมือก็จะทำงานทันที ลากทุกคนไปตายด้วยกัน นี่มันไม่ใช่วิสัยของทหารอาชีพที่กล้าหาญครับ แต่มันคือพฤติกรรมของผู้ก่อการร้ายที่จนตรอก แสดงให้เห็นว่ากองทัพกัมพูชาไม่มีความมั่นใจในการปะทะด้วยอาวุธปกติ เลยต้องใช้วิธีหมาจนตรอกแบบนี้มาข่มขู่ครับ
แต่เสียใจด้วยครับ คนที่คุณกำลังเล่นด้วย คือทหารพรานชุดดำของไทย หน่วยนี้ขึ้นชื่อเรื่องความดุดัน เชี่ยวชาญพื้นที่ และที่สำคัญคือใจเพชรครับ แทนที่จะกลัว ทหารพรานเราตะโกนสวนกลับไปทันที หยุด ห้ามเข้า กลับไปเดี๋ยวนี้ ภาษาท่าทางชัดเจนมากครับว่า กูไม่กลัวมึง ปืนในมือกระชับมั่น สายตาจ้องเขม็ง พร้อมแลกทุกวินาที ผลคืออะไรครับ ไอ้คนที่กำระเบิดมา หน้าถอดสีครับ ต้องค่อยๆ ถอยกรูดกลับไปเหมือนหมาหางจุกตูด นี่แหละครับ คือรั้วของชาติของจริง ทหารพรานเหล่านี้ยืนแลกชีวิต ยืนรับแรงกดดัน เพื่อให้คนไทยข้างหลังอย่างพวกเราได้นอนหลับสบาย พวกเขารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมพวกนี้หมดแล้วครับ ไม่มีการประมาทแม้แต่วินาทีเดียว เทียบกันปอนต่อปอนครับ ในขณะที่ทหารกัมพูชาแสดงอาการลุกลี้ลุกลน สายตาวอกแวก แต่ทหารพรานไทยเรานิ่งเป็นหินครับ มือแตะโกรงไก สายตาจับจ้องเป้าหมายไม่กระพริบ ตามหลักสูตร Rules of Engagement หรือกฎการใช้กำลังเป๊ะๆ ความนิ่งนี่แหละครับ ที่น่ากลัวกว่าความบ้าคลั่ง เพราะมันคือความพร้อมที่จะสังหารศัตรูได้ในเสี้ยววินาที ถ้าจำเป็น พอทหารกัมพูชาเห็นแววตาเพชฌฆาตของจริงเข้าให้ ขาก็สั่นพับๆ เดินถอยหลังกลับแทบไม่ทันครับ มาต่อกันที่เรื่องดราม่าปราสาทพังที่แชร์กันว่อนเน็ก กัมพูชาปล่อยคลิปมาร้องห่มร้องไห้ ดูสิครับ ไทยใจร้าย ยิงถล่มมรดกบรรพบุรุษเรา บอกเลยครับ ตอแหลทั้งเพ เราตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลแล้วพบว่า หนึ่ง. คลิปที่อ้างว่า เอฟ สิบหก ไทยบินไปบอม มันคือคลิปตัดต่อจากสงครามรัสเซียยูเครนครับ เอาคลิปเก่ามาใส่ฟิลเตอร์ให้ดูมัวมัวๆหลอกคนไม่รู้เรื่อง สอง. ความเสียหายที่เห็นมันแค่เศษไม้หัก เศษปูนกระเทาะ ถ้ากองทัพไทยใช้ เอฟ สิบหก หรือปืนใหญ่ยิงจริง ๆ มันไม่เหลือซากแบบนี้หรอกครับ อาวุธเราเป็น Precision Guided Munitions หรือระเบิดนำวิถีแม่นยำ ถ้าจะยิงคือหายไปทั้งหลังเป็นหลุมอุกกาบาตไปแล้ว ที่เป็นแบบนี้เพราะพวกคุณจัดฉากพังร้านตัวเอง พังนั่งร้านก่อสร้าง แล้วถ่ายรูปมาฟ้องโลก หรือไม่ก็พังเพราะแรงสั่นสะเทือน จากปืนใหญ่ที่พวกคุณลากไปตั้งยิงอยู่ข้างๆปราสาทนั่นแหละครับ ไทยเรามีอารยธรรมพอครับ เราไม่ยิงโบราณสถาน แต่เรายิงหม้อข้าวพวกคุณต่างหาก เรายิงคาสิโน ยิงศูนย์บัญชาการโดรนที่พวกคุณแอบใช้มรดกโลกมาบังหน้า นี่คือความจริงที่โลกต้องรู้ครับ จับโป๊ะคลิป เอฟ สิบหก แบบละเอียดครับ เราเช็ค Metadata และสภาพแสงในคลิป พบว่าแสงเงาในคลิปกับทิศทางแดดที่พระวิหารวันนั้น คนละทิศกันครับ แถมเสียงเครื่องบินที่ใส่มา ผู้เชี่ยวชาญฟังแล้วบอกเลยว่า นี่มันเสียงจากวิดีโอเกมชัดๆ นี่คืองานตัดต่อเกรด B ที่ดูถูกสติปัญญาชาวโลกมากครับ ฮุนเซนคงคิดว่าคนไทยกินหญ้า ถึงกล้าเอาคลิปปาหีแบบนี้มาหลอกเรา และไอ้ที่บอกว่าปราสาทพัง มาดูหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ครับ ถ้าโดนปืนใหญ่ ร้อยห้าสิบห้า มิลของไทยจริง ๆ มันต้องมี scorch marks หรือรอยไหม้เกรียมจากดินปืนครับ แต่นี่อะไร หินแตกแบบสะอาด เหมือนเอาค้อนปอนมาทุบ หรือเอาชะแลงมางัดกันเอง นี่คือการ self-sabotage หรือวินาศกรรมตัวเองเพื่อสร้างสถานการณ์ครับ ลงทุนทำลายสมบัติชาติตัวเอง เพื่อแลกกับดราม่าทางการเมือง น่าสมเพชที่สุดครับ พฤติกรรมยั่วยุรายวันแบบนี้ ผมวิเคราะห์ว่าเป็นสัญญาณอันตรายครับ ฮุนเซนกำลังเร่งเกม เขาต้องการยั่วยุให้ทหารไทยทนไม่ไหว แล้วลั่นไกก่อน เพื่อจะได้เอาศพทหารกัมพูชาไปแห่ประจาน เอาภาพไปฟ้อง ยู เอ็น ว่าไทยรุกราน หวังจะดึงต่างชาติเข้ามาแทรกแซง หวังจะกู้หน้าจากวิกฤตเศรษฐกิจในบ้าน แต่ทหารไทยเรานิ่งและฉลาดพอครับ เรารู้ทันเกมโจรกระจอกพวกนี้หมดแล้ว เราตอบโต้ด้วยยุทธการทุบหม้อข้าว ตัดท่อน้ำเลี้ยงกลุ่มทุนสีเทา ทำลายเส้นทางส่งกำลังบำรุง บีบให้อดตายคาบังเกอร์ โดยที่เราไม่ต้องเสียเลือดเนื้อโดยไม่จำเป็น นี่คือยุทธวิธีของกองทัพยุคใหม่ครับ ใช้สมองรบไม่ใช่แค่ใช้กำลัง ผลจากการกระทำครั้งนี้ยูเนสโกเขาดูออกครับ เขาเห็นภาพถ่ายดาวเทียมว่าใครขนอาวุธเข้าไปก่อน ใครขุดบังเกอร์ในเขตโบราณสถาน การที่กัมพูชาพยายามตะโกนว่าหมาป่าบุกหมาป่าบุก ทั้งที่ตัวเองเป็นคนจุดไฟเผาบ้าน มันทำให้เครดิตของกัมพูชาในเวทีโลกติดลบครับ ต่อไปนี้ร้องไห้ให้ตายก็ไม่มีใครเชื่อครับ เพราะทุกคนรู้แล้วว่าคุณคือนักแสดงรางวัลตุ๊กตาทอง สาขาจอมลวงโลก วิเคราะห์บทสรุปของเรื่องนี้ ฮุนเซนอาจจะหลอกคนกัมพูชาที่ถูกปิดหูปิดตาได้ แต่หลอกทหารไทยและคนไทยยุค ห้าจี ไม่ได้ครับ การยั่วยุแบบนี้ แทนที่จะทำให้เรากลัว กลับยิ่งทำให้ทหารไทยตื่นตัว และพร้อมรบกว่าเดิม ยิ่งคุณเล่นสกปรก เรายิ่งเห็นธาตุแท้ ยิ่งคุณจัดฉาก เรายิ่งเห็นความอ่อนแอ วันนี้ไทยเราคุมเกมได้เบ็ดเสร็จ ทั้งในสนามรบและสนามข่าวสาร ใครที่คิดจะมาเล่นตลกกับอธิปไตยไทย เตรียมตัวหน้าหงายกลับไปได้เลยครับ สุดท้ายนี้ เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่า ความจริงคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด และสติคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ไทยเรามีครบทั้งสองอย่าง เราจึงเป็นผู้ชนะในสงครามครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ สรุป สี่ ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง ระเบิดซ่อนรูป ทหารกัมพูชาทำทีเจรจา แต่ซ่อนระเบิดไว้เตรียมทำร้ายทหารไทย แสดงถึงเจตนาไม่บริสุทธิ์ สอง ทหารพรานไทยเด็ด ทหารพรานไทยรู้ทัน และตอบโต้ด้วยความเด็ดขาด รักษาพื้นที่ได้อย่างเข้มแข็ง สาม ดราม่าจัดฉาก คลิปปราสาทพังและ เอฟ สิบหก เป็นข่าวลวงที่สร้างขึ้นเพื่อใส่ร้ายไทย และกลบเกลื่อนปัญหาภายใน สี่ รู้ทันเกม ไทยใช้ยุทธการทุบหม้อข้าว ตอบโต้ที่ต้นตอเงินทุน แทนที่จะหลงการยั่วยุรายวัน ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Live ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ